สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน แปดสิบเอ็ด ออโต้ พิษณุโลกอีกเช่นเดิมนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับรถเจ้า Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เป็นตัวสีสันใหม่ล่าสุดจากทาง Yamaha เลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันครับว่าเจ้า Fino คันนี้นะครับให้อะไรมาบ้าง และทำไมถึงมียอดจำหน่ายเนี่ยไม่ตกเลยนะครับ ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ใช้โฉมนี้มานะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราจะมาเริ่มกันที่ขนาดของตัวรถก่อนนะครับ ก็จะมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปหรือว่าเล็กเกินไปนะครับ เรียกว่าสามารถขับขี่ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่นะครับ ขี่ได้ทุก วัยกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ และตัวรถเนี่ยมีมิติที่ไม่ได้สูงมากนะครับ จึงทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถ control ตัวรถได้ง่ายนะครับ แล้วก็มั่นใจในการขี่นะครับ มุดซอกแซกในเมืองได้สบายๆนะครับ แถมตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ automatic ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ เป็นใช้ระบบเครื่องยนต์แบบ Blue Core นะครับ เป็นเครื่องยนต์หนึ่งสูบ สี่ จังหวะ สอง วาล์วนะครับ แบบ Single Overhead Camshaft ระบบจ่ายน้ำมันใช้เป็นระบบจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยอากาศ ตัวนี้นะครับ ระบบการสตาร์ทเนี่ยสามารถสตาร์ทได้ทั้งสตาร์ทมือนะครับ และสตาร์ทเท้าด้วยกันนะครับ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของว่าแบตหมดแล้วจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ ส่วนตัวไฟหน้านะครับ ตัวไฟหน้าตัวนี้ให้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับ สไตล์โปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟหรี่แบบ Diamond Cut นะครับ ที่ส่องสว่างมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ พร้อมกับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ เป็นวงรีนะครับ ตัวนี้อยู่ด้านข้างนะครับ ตัวไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้นะครับ หรือว่าไฟเลี้ยวแบบฮาโลเจนนั่นเอง ส่วนตัวโช้คด้านหน้านะครับ โช้คหน้าตัวนี้เขาจะให้เป็นโช้คแบบ telescopic มานะครับ ก็ทำงานร่วมกับตัวดิสเบรกเดียวนะครับ กับปั๊มเบรกหน้าแบบหนึ่ง pot นะครับ ก็ช่วยให้มั่นใจในการหยุดรถมากขึ้นนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็ตัวนี้จะให้เป็นโช้คหลังแบบ สปริงนะครับ ก็จะเป็นโช้คเดี่ยวนะครับทำงานร่วมกับ unit swing arm นะครับ แล้วก็มีระบบเบรกแบบดรัมเบรกนะครับ ส่วนตัวล้อ ของเจ้า Fino ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับ ก็จะให้เป็นล้อซี่ลวด ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ขนาด สิบสี่ นิ้วเท่ากัน นะครับ แล้วก็ด้านบนขึ้นมานะครับ ตัวไฟท้าย ก็ไฟท้ายจะให้ดูไฟท้ายที่ ดูมีความสวยนะครับเฉียวๆเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่กับตัวรถนะครับ ตัวนี้ด้านข้างติดกับแฟริ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ยื่นออกมาเกะกะนะครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้า Fino ตัวนี้มีเบาะนั่งนะครับ กระชับแล้วก็นั่งสบายนะครับ มีค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่แล้วก็นิ่มนะครับ เวลานั่งขี่ระยะทางไกลๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวใต้เบาะนะครับ ตัวนี้ใต้เบาะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ สามารถจุของได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ลิตรด้วยกันนะครับ ก็สามารถใส่ของเข้าไปได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถังน้ำมันตัวนี้จะจุอยู่ที่ สี่จุดสอง ลิตรด้วยกันนะครับสำหรับเจ้า fino ก็ ถือว่า สมเหตุสมผลกับตัวรถนะครับ ก็ขับขี่ได้ในเมืองคล่องๆนะครับ สบายๆ แล้วก็ยังจะมีในเรื่องของตัวช่องเก็บของด้านหน้านะครับ ตัวนี้ ก็จะให้มาทั้งสองฝั่ง นะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวกุญแจนะครับ ตัวนี้กุญแจก็จะให้กุญแจเป็นแบบกุญแจ อ่า Answer Back System นะครับ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็สามารถกดเพื่อค้นหาตัวรถนะครับ เมื่อเราไปจอดในที่ที่เราไม่คุ้นเคย หรือว่า รถเยอะๆนั่นเอง เมื่อหารถไม่เจอนะครับ ก็สามารถกดเรียกค้นหาตัวรถได้เลย ครับ แล้วก็ตัวเรือนไมล์นะครับ ตัวเรือนไมล์ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเจ้า fino รุ่นนี้นะครับ ก็จะให้เป็นเรือนไมล์แบบ Duo Meter นะครับ ก็จะเป็นเรือนไมล์แยกส่วนระหว่างตัว วัดความเร็วนะครับ ตัวนี้กับตัววัดมาตรระดับน้ำมันนะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็จะแยกกันชัดเจนนะครับ ตัวนี้ก็บอกน้ำมันคงเหลือในถังนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีบอกในเรื่องของตัวความเร็วนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ รูปตำแหน่งตัวเครื่องยนต์ แล้วก็ จะเป็นตัวขับขี่นะครับ เมื่อเราใช้การขับขี่แบบโหมดประหยัดนั่นเองนะครับ ก็จะมีเป็น Eco ขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็จะมีบอกในเรื่องของตัว ระยะทางที่ใช้นะครับ แล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว ประกับนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับควบคุมนะครับ แล้วก็ของระบบตัวไฟนะครับ ของตัวรถนะครับ ก็จะมีเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา ตัวนี้จะเป็นแตรรถ นะครับ ส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มเดียว ง่ายๆ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเข้าใจได้ง่าย และในเรื่องของตัวสีรถนะครับ ตัวนี้ก็เปิดตัวออกมาเนี่ย ทาง Yamaha ทำออกมาสำหรับเจ้า Fino รุ่นนี้นะครับ ทั้งหมดด้วยกันสามสี นะครับ ก็จะมีเป็นตัวสีเขียวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คันที่ผมรีวิวนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำนะครับ คันถัดมา และสีสุดท้ายนะครับ ก็วันนี้เราจะไม่มีรถนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับ ก็ราคาขายของเจ้า Fino ตัวนี้นะครับ ก็ราคาขายออกมาเนี่ย ตัวนี้ขายเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็หากถ้าใครสนใจนะครับ หรือจะซื้อเจ้าคันนี้ไปขี่ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เพิ่มเติมได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook แปดสิบเอ็ด Auto นะครับ หรือว่าจะเป็น ไลน์ หรือเบอร์อ่าหรือเบอร์โทรฝ่ายขายโดยตรงนะครับ ตามที่อยู่ใต้คลิปนะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ